เอาความน่ารักของน้องลีโอ และก็แม่ๆมาฝาก FC แฟนคลับค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็กChannel ผ่านไปแล้วนะคะกับงานคอนเสิร์ตไรอันซันฟอร์มนะคะ แลคตาซอยภูมิใจเสนอไรอันซันฟอร์มคอนเสิร์ตเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของ3หนุ่มครั้งแรกแล้วก็ ในงานนี้นะคะเขาได้เชิญเสือน้อยลีโอของเรานะคะ ขึ้นเวทีด้วยเนาะแม่แม่ FC แฟนคลับที่ไปงานนี้นะคะ ก็คอมเมนต์เล่าบรรยากาศงานได้นะคะ นี่เป็นภาพบรรยากาศหลังจากที่จบคอนเสิร์ตแล้วนะคะ แม่เพนมารับน้องลีโอกลับบ้านค่ะ แต่ก็ได้พกมาลัยนะคะ พกช่อที่แม่แม่ FC แฟนคลับ ฝากให้น้องลีโอนะคะ เอามาให้น้องด้วยนะคะ โดยทีมงานแอดมิน ที่น่ารักของ น้องลีโอนะคะ ก็เป็นความน่ารักของแม่แม่ FC แฟนคลับนะคะ ที่รักและก็เอ็นดูลูกชายเสือน้อยลีโอนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ใครอยากชมภาพบรรยากาศน่ารักแบบนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปชมได้นะคะที่ Facebook ของแม่เพนแม่น้องลีโอนะคะ ขอขอบคุณภาพนะคะจาก Facebook แม่เพนแม่น้องลีโอไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ